โพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
ชาวพุทธก็มา
โกอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
บูชา ที่ เดินประทักษิณ
ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน
กุฏพันธนาเจดีย์ ถือว่าเป็น
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ปฏิบัติ ตามที่พระมหากัสสปะท่านได้ ทำ เป็นตัวอย่าง การเดินประทักษิณเพื่อ บูชาสักการะ ที่ ความสำคัญ ก็มีชาวพุทธ มา ปฏิบัติ เดินประทักษิณ รอบ กุฏพันธนเจดีย์
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ก็เป็นสิ่งที่ดี ในการ ปฏิบัติ
สาวกสังโฆ
สำคัญ
ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา
วันนี้ก็อากาศก็ พอดี ไม่ได้ เย็นแต่ว่าตอนเช้าก็ เย็นประมาณ 8 องศา แล้วก็ หนาวพอสมควร การ นี่ก็มี สองคณะ ที่มา เดินประทักษิณ
สาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พลังศรัทธา
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
การได้มาปฏิบัติก็ถือว่า เป็นบุญที่ มีโอกาส ที่ จะได้มาปฏิบัติในสถานที่ปฏิบัติใน ที่ สังเวชนียสถานทั้งสี่ <coughs>